ที่นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ในอำเภอแม่แตงนะคะ ชื่อบางเปาบีชนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปถึงพัทยา หรือชะอำนะคะ ก็มี หาดทรายให้เราสวยๆได้เห็นนะคะอ่าเราติดตามไปเลย มีจุดเช็คอินและถ่ายรูปนะคะ ดอกไม้สวยๆ นี่ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกหนึ่งที่เป็นรูปหัวใจ ใกล้วันวาเลนไทน์อีกสองเดือน นี่เดอะแก๊งของเรา อันนี้จุดเช็คอินถ่ายรูปนะคะ มีรูปหัวใจ ไปเลย
นั่งตรงนั้น
ค่ะอันนี้มี รูปสวยๆ ดอกไม้สวยๆนะคะ ต้อนรับหน้าหนาว หนาวไหม ไม่หนาว หนาวมาก อันนี้จะมีบันไดสวรรค์นะคะ ให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ นี่ นี่ แล้วก็ ด้านล่างจะเป็นหาดทรายนะคะ แล้วก็จะมีน้ำออกสีฟ้าๆ ที่นี่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ เปิดได้ ไม่กี่เดือน เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะคะ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าของ บางเปาบีชนะคะ ส่วนน้ำเขาน่าจะเอา สีใสออกจะสีฟ้าฟ้า ฟ้าน้ำทะเลเหมือนเราอยู่ ทะเลเลย อืม สวยมาก สวยจริงๆ ถ้าช่วงเย็นๆหรือตอนเช้าๆ อากาศจะดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ จุดเช็คอิน ตรงนี้ก็ทางลงไป บีชนะคะ แดดก็จะร้อนๆหน่อย นี่เขาจะมีทำเหมือนเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกข้าวด้วย อืม เหมือนนาขั้นบันได อันนี้ก็จะเป็น บีชนะคะ เวลาเราลงไปเราก็เสียค่าเข้า
ต้องแจ้งตังขายสิบบาท ซื้อได้
นี่คือการทำนาขั้นบันได
เข้าแบบเข้า ถ้าออก ถ้าออก
อ๋อ จะมี นี่ อ๋อ การทำนาขั้นบันไดมีปลาด้วย มีจุดเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ นี่วิวดีมากเลย โอ้
โอ้ยแกงจะจูน
กบตัวใหญ่ นี่ก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปดอกไม้ เป็นสวนดอกไม้ นี่ นี่ดอกมะกะเล็ดเป็นสีม่วง อ๋อ จุดเช็คอินเยอะเลย ให้ดูยาวๆไปเลย นี่ ค่าเข้าก็อยู่สิบบาท อ๋อ ลมแรงมาก ถ้าใครอยากจะมาก็แวะมาได้เลยนะคะ เปิดทุกวัน ไม่มีวันหยุด นี่ถ้าอยู่ตรงสวนดอกไม้เขาจะมีทางไปหาดแบบนี้ เดินไปเส้นนี้เลยที่เราเดินมาเมื่อกี้ อันนี้ก็จะมีอ่าขายส้มน้ำผึ้ง อันนี้มีให้นมแพะด้วย อืม อ๋อ นี่จุดเช็คอินเยอะเลย ถ้าใครอยากจะมาก็มาได้ นี่นะคะที่อำเภอแม่แตง นี่ก็ภายในร้าน สั่งอาหารทานได้ วันนี้เราพามาเที่ยวบางเปาบีช แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ค่ะ